สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ คุณอยู่กับผมบันทิพงศ์พัฒนเศรษฐพงศ์ครับ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้จากสารคดีเรื่อง Breaking the Cycle นะครับ ซึ่งเป็นสารคดีที่ทำร่วมกัน โดยทีมถ่ายทำที่มาจากสองประเทศนะครับ คือนอร์เวย์แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างเรือนจำในนอร์เวย์และสหรัฐนะครับ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า เราจะเรียนรู้และพัฒนาวิธีคิดเกี่ยวกับการจำคุกเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งแม้ประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในสองประเทศนี้นะ แต่ว่าลักษณะเรือนจำของไทยเราเนี่ยก็คล้ายกับสหรัฐไม่น้อยนะครับ ดังนั้นอะไรที่สหรัฐเรียนรู้จากนอร์เวย์ได้นะครับ ไทยก็เรียนรู้จากนอร์เวย์ได้เช่นกัน เริ่มต้นจากลักษณะที่เหมือนกันระหว่างเรือนจำสหรัฐและเรือนจำไทยก่อนนะครับ เรือนจำในทั้งสองประเทศนั้นมีลักษณะเด่นคือพอคนสักคนหนึ่งเนี่ยหลุดจากโลกภายนอกเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย พวกเขาเนี่ยจะถูก ปฏิบัติเหมือนกับเป็นเดนคนนะ คือ ไม่ใช่มนุษย์คนหนึ่งที่มีคุณค่าเหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่ว่าจะกลายเป็นเหมือนเศษสวะอะไรบางอย่างที่ไม่ควรได้รับเกียรตินะครับ แต่ควรถูกเหยียบย่ำและเหยียดหยามแทนนะ ซึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ขณะที่อยู่ในเรือนจำเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อออกจากเรือนจำมาแล้วเนี่ยก็ยังเจอปัญหาเดียวกันนะครับ อาจจะโดนเรียกว่าคนคุกบ้าง จะโดนคิดว่าเป็นคนเลวในกมลสันดานบ้างอะไรทำนองนี้นะครับ สิ่งที่สองที่เหมือนกันนะครับ ระหว่างเรือนจำสหรัฐและเรือนจำไทยก็คือผู้ต้องขังเนี่ยแทบไม่มีสิทธิ์คิดเองทำเองระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนะ คือต้องถูกควบคุมเวลาในการใช้ชีวิตตลอดนะครับ ว่าตื่นตอนไหนเข้าห้องน้ำตอนไหนนอนตอนไหนเวลาไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ถูกสั่งตลอดเวลาเมื่อจะให้ทำอะไรนะครับ ซึ่งไม่ใช่ลักษณะชีวิตปกติเลยนะครับ ที่ ปกติแต่คนทั่วไปเนี่ยจะสามารถเลือกวิธีใช้เวลาของตัวเองได้นะครับ และเมื่อคนอื่นอยากจะให้ทำอะไรเนี่ยก็ต้องขอดีๆนะ สิ่งที่สามนะครับที่เหมือนกันระหว่างเรือนจำสหรัฐและเรือนจำไทยก็คือว่าผู้ต้องขังเนี่ยจะถูกพรากสิทธิ์ทางการเมืองไปนะครับ ในระหว่างที่ถูกคุมขังนั้นผู้ต้องขังจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง แล้วสำหรับประเทศไทยเนี่ยหลังจากพ้นโทษแล้วเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์สมัครเข้ารับเลือกตั้งเป็นเวลาสิบปีนะ จะเห็นว่าลักษณะสามอย่างนี้นะครับก็คือการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์นะครับการใช้ชีวิตประจำวันแบบถูกสั่งถูกบังคับตลอดเวลานะครับแล้วก็การถูกพรากสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะอยากได้รับนะ แต่ก็จะมีข้อแย้งอยู่ว่าก็เมื่อเป็นผู้กระทำผิดนะครับก็สมควรแล้วที่ต้องเจอแบบนี้นะครับอาชญากรย่อมต่ำกว่าคนทั่วไปไม่ควรมีสิทธิ์ตัดสินใจเองว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับและคนที่มีความวิปริตทางพฤติกรรมนะครับก็ไม่ควรมีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพราะเดี๋ยวจะเลือกอะไรประหลาดๆเดี๋ยวก็เป็นปัญหากับคนอื่นอีกก็จะมีข้อแย้งในลักษณะนี้นะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเรือนจำในประเทศนอร์เวย์เนี่ยไม่ได้มีวิธีคิดแบบนี้นะ ในเรือนจำของนอร์เวย์เนี่ยผู้คุมปฏิบัติกับผู้ต้องขังเหมือนเป็นคนธรรมดานะไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม ไม่มีการทำร้ายร่างกายนะครับพูดคุยกันเหมือนเป็นคนปกติ นอกจากนั้นเนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยยังใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปก็คือมีห้องพักของตัวเองนะครับมีห้องน้ำส่วนตัว มีห้องครัวนะมีการประกอบอาหารด้วยตัวเองนะครับเล่นเกมได้ดูทีวีได้นะครับเดินเล่นในพื้นที่เรือนจำได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็แน่นอนผู้ต้องขังเนี่ย มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะ นั่นหมายความว่า สิ่งเดียวที่หายไประหว่างที่อยู่ในเรือนจำของนอร์เวย์ก็คืออิสรภาพในการเดินทางเท่านั้น ถามว่าทำไมเรือนจำของนอร์เวย์ทำแบบนี้นะครับคำตอบก็คือเขาเชื่อว่าหน้าที่หลักของการคุมขังนะคือการบำบัดนะไม่ใช่การลงโทษ ดังนั้นเนี่ยวิถีชีวิตภายในเรือนจำเนี่ยก็ต้องเตรียมผู้ต้องขังให้พร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตในสังคม จึงต้องให้พวกเขาเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คุมนะครับเหมือนกับที่เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนปกติทั่วไปหลังพ้นโทษนะ ให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะครับทำอาหารเองมีกิจกรรมในชีวิตเหมือนคนปกตินะครับแล้วก็แน่นอนมีสิทธิทางการเมืองเหมือนคนปกติ บางคนอาจจะสงสัยว่าก็คนเหล่านี้กระทำผิดมา แล้วพวกเขาจะไม่ต้องรับการลงโทษอะไรบ้างเลยเหรอนะครับคำตอบก็คือต้องรับครับ แต่ในมุมมองของเรือนจำนอร์เวย์น่ะแค่ถูกลงโทษด้วยการเสียอิสรภาพในการเดินทางน่ะ ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าไปไหนไม่ได้กลับไปเจอครอบครัวไม่ได้ ไปหาเพื่อนไม่ได้ไปเที่ยวตามใจไม่ได้นี่นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะฟังแล้วไม่ชอบนะแต่แนวทางเช่นนี้ก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าได้ผลนะครับเพราะว่า นอร์เวย์น่ะเริ่มเปลี่ยนแปลงระบบเรือนจำในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะ เปลี่ยนมาเป็นแบบที่เล่าให้ฟังข้างต้นนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะก็พบว่าอัตราการกระทำผิดซ้ำเนี่ย ลดลงจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ซึ่งคำอธิบายง่ายๆนะครับก็คือผู้ต้องขังนั้นนะ ได้รับการบำบัดและฝึกฝนให้พร้อมที่จะกลับเข้าสู่สังคมปกตินะครับจึงไม่กระทำผิดซ้ำอีก ซึ่งระบบเรือนจำในประเทศไทยนะก็ยังอยู่ห่างจากแบบในนอร์เวย์อยู่ไกลนะครับผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเรือนจำไทยเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกับเรือนจำในนอร์เวย์มากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ